กลับไปเรียนไม่ได้กลับไปสอบพูดผิดสอบมีนา
นมัสการครับหลวงพี่นี้น้องๆเนรจากที่ไหนครับ
อ๋อจากที่วัดนี่แหละวัดในจังหวัดในประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวพาไปเรียนก่อนเนาะ
อันนี้พาไปเรียนเหรอครับ
ครับครับ
เมื่อตอนเช้าเห็นมีเนรบางคน เดินทางกลับภูมิลำเนานี่คือไงครับ
อ๋อเขาก็มาเนี่ยแหละเขาก็มาปกติแต่ว่าถึงเวลาเขาก็กลับไปเรียน
เนรเหล่านี้ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองมาไหมครับ
ได้เพราะว่าพี่เขาปีแล้ว2 ปีแล้ว
อ๋อ พาไปไหนครับเนี่ย พี่ไปไหนฮะ นี่พี่ไปไหน
ไปเรียนไปเรียนไปเรียน
อ๋อ
ไปเรียนตามปกตินะไม่มีอะไรถ้าจะลงขอให้ลงให้ดีๆเด็กตั้งใจมาหมดนะ
ครับ
เนนมาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากจังหวัดไหนกันบ้างครับเนี่ยมาจากจังหวัดไหน
ชัยนาทครับ
ชัยนาท มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย ชัยนาทเหรอ
อะไรนะครับ